แฟนๆ Coreball Cafe ครับพรีเมียร์ลีกนัด Friday Night นะเมื่อคืนนี้ครับเชลซีครับบุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะฮะในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ขุนค้อนนำก่อนด้วยฮะแต่หัววันแล้วครับลูกยิงไกลแบบดื้อๆลากมาแล้วก็ยิงดื้อๆของลูคัสปาเกต้าทำได้ดีเหลือเกิน แต่หลังจากนั้นโดนเชลซียิงห้าประตูแบบไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะฮะชูเอาเปโดเปโดเนโต เอนโซเฟร์นันเดสมอยเซสไกเซโด เทวอชาโลบาครับคนละลูก นี่ขนาดโคพาเมอร์เจ็บตอนวอร์มนะ นะ ตัวที่ลงมาแทนอย่างเอสเตวาลโอ้โหเล่นโคตรดีริมเส้นทางขวานี่แม่งไหลลื่นมีแอสซิสต์ด้วยนะครับที่ตัวก็ทำอย่างชูเอาเปโดก็เนียบฮะเปโดเนโต้ก็ทั้งยิงทั้งจ่ายนะฮะเปิดลูกเตะมุมสารพัดเลยครับต้นครึ่งหลังเนี่ยพอเวสต์แฮมโดน สี่หนึ่ง แฟนขุนคอนนะกลับบ้านละการป้องกันลูกตั้งเตะของเวสต์แฮมนับว่าแย่มากครับนี่ยังไม่แปลกใจเลยทำไมนัดแรกถึงแพ้ซันเดอร์แลนด์ สามศูนย์ ซันเดอร์แลนด์น้องใหม่ด้วยแล้วดูเหมือนว่าจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งเห็นชัดๆเลยนะครับแมตซ์เฮอร์มันเซ่นฮะโกอ่ะยี่สิบล้านปอนด์นะจากเลสเตอร์เป็นบ่อน้ำมันเลยตบบอลไม่ให้เขายิงง่ายๆก็มีนะฮะ แพ้สองนัดติดโดนไปแปดประตูเป็นบ๊วยเลยฮะเกฮัมพอตเตอร์เล่นไปสองนัดกดดันอย่างหนักเลยนะครับส่วนเชลซีมีสี่คะแนนขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนนะฮะและอัตราแชมป์โดนหั่นจากหนึ่งจ่ายเก้าเหลือหนึ่งจ่ายแปดเป็นเต็งสี่เหมือนเดิมนะฮะส่วนเวสต์แฮมขยับขึ้นมาเป็นเต็งสามที่จะตกชั้นแล้วฮะโดยราคาอยู่ที่สี่จ่ายเจ็ดเต็งหนึ่งคือเบอร์ลี่นะครับเจ็ดจ่ายสองและเต็งสองคือซันเดอร์แลนด์ห้าจ่ายสี่วันนี้ลุยกันต่ออีกห้าคู่นะฮะคู่แมนซิตี้กับสเปอร์สเปอร์นี่ถือว่าเป็นของแสลงของเรือใบสีฟ้านะฮะเจอกันสิบสองนัดล่าสุดในทุกรายการแมนซิตี้ชนะแค่สี่เองหรือว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะจะให้ยิงทะลุสองประตูนี่แม้ว่ายากนะแม้ว่าจะมีฮาแลนด์ซึ่งนัดแรกทำไปสองลูกที่ยันนี่ไลเดอร์โอ้โหเป็นเดอะแบกคนใหม่แต่นั่นแม้ว่าโดกูยังธรรมดาไปมีแบร์นาโดซิวานะฮะเป็นตัวสำคัญอีกคนหนึ่งส่วนสเปอร์ยังเจ็บหลายคนนะคูลูเซฟสกี้เนี่ยน่าจะมาหลังปีใหม่แมดดิสันเนี่ยนานกว่านั้นอีกโคตะทากาอิยังเล่นไม่ได้โซโลมอนซ้อมแล้วก็ยังไม่ฟิตอูโดกีก็ยังไม่ฟิตนะฮะวันนี้น่าจะเปลี่ยนสามคนนั่นแปลว่าเบิร์กวาวอาชิเกรแล้วก็เบนนันจอห์นสันน่าจะหลุดนะครับโดยดานโซ่จะลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กสามตัวร่วมกับโรเมโลแล้วก็ฟันเดอร์เฟนชูอัลปาลินยามาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับโรดิโกเบนตานคูกลับมาเป็นตัวจริงนะนั่นหมายให้แมนซิตี้ชนะแค่ สองหนึ่งนะ เชือดเฉือนไปคู่นี้เตะกัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่สามทุ่มนะเบนฟอร์ดกับวิลล่าเบนฟอร์ดทีมหนึ่งที่เสียหายมากนะฮะการเสียโทมัสแฟรงค์มาให้กับสเปอร์ถือว่าสำคัญเลยฮะเอมเบอร์โมไปให้แมนยูคริสเตียนนอร์การ์ดมาที่อาร์เซนอลกองหน้าอย่างโยอันวิซ่าแม้ว่าจะซ้อมแล้วแต่ว่าก็ยังงองแงเรื่องย้ายทีมเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นทีของวิลล่านะฮะที่มีโอกาสจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ วันนี้เอมี่มาร์ติเนสพ้นโทษแบนกลับมาเฝ้าเสาด้วยฮะตัวอันตรายอย่างโอลี่วัตกิน แล้วก็นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ อย่างมอร์แกนโรเจอร์ลงสนามนะฮะน้าแมวให้วิลล่าบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ บอร์นมัธกับวูฟเราเห็นว่านัดแรกโดนยิงมา สี่ ลูกด้วยกัน แต่บอร์นมัธไปแพ้ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์วูฟนี่แพ้แมนซิตี้คาบ้านเลย สี่ศูนย์ แต่บอร์นมัธยิงได้ สอง ลูกนะจากเซเมนโยนั่นหมายว่าอาวุธบอร์นมัธน่ากลัวกว่า โดยเฉพาะ สี่ ตัวบนนะฮะ เอวานิลสัน เดวิดบูกส์ มาคัสไทวเนีย แล้วก็อองตวนเซเมนโยครับ ส่วนวูฟมีอาวุธอันตรายที่น่าจับตาคือยอร์เกนสตาร์ลาเซนนะน้าแมวให้บอร์นมัธชนะวูฟสองประตูต่อหนึ่งเบอร์ลี่กับซันเดอร์แลนด์ครับศึกสองน้องใหม่ เราเห็นแล้วว่านัดแรกซันเดอร์แลนด์ไฉไลกว่าเยอะเลยฮะยิงเวสต์แฮมถึง สามศูนย์ ส่วนเบอร์ลี่มาแพ้สเปอร์ที่ลอนดอน ศูนย์สาม อาวุธหนักกว่านะซันเดอร์แลนด์ได้ซิมงอาดิงก้ามานี่หูวูบวาบแล้วฮะเอเลเซอร์มาเยนด้านัดที่แล้วก็บ่งดีเกินมีกรันชาค่าคุมแดนกลางน้าแมวให้ซันเดอร์แลนด์บุกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วนอาร์เซนอลกับลีดส์บอกเลยครับว่าลีดส์ไม่หมูนัดแรกคือคักมากนะตัวญี่ปุ่นอย่างอาโอทานากะโคตรขยันเลยได้บอลบ่อยด้วยวิฟีชอนโต้ดานิเอลเจมส์พวกนี้วูบวาบนะฮะโจเอลปีรูมีกึ๋นอ่าน้าแมวให้ลีดแพ้แค่ประตูเดียวฮะสองประตูต่อหนึ่งวันนี้ฟันธงลงสกอร์แบบนี้นะครับแมนซิตี้จะชนะสเปอร์ สองหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดจะแพ้วิลล่า ศูนย์หนึ่ง เบอร์ลี่จะเสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง บอร์นมัธจะชนะวูฟ สองหนึ่ง และอาร์เซนอลจะชนะลีดส์ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ครับ